เสียแตกต่าง
ສົງໄສແລ້ວແມ່ນບໍ່ ว่าพากันมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ เดี๋ยวท่าเบิ่งเด้อ สิตัดให้เบิ่ง สบายดีตอนเช้าของวันอาทิตย์ มื้อนี้วันที่หยัง วันที่สิบ วันที่ยี่สิบสองเนาะ วันที่ยี่สิบสอง
คลิปแต่งนะ รถนุ่นนี่จนเปื่อยอะไรนุ่นนี่เปื่อยหมดแล้วดูนี่
มีคนต้มไข่เด้อมีคนต้มไข่จนเปื่อย
มื้อนี้แม่นพวกเรามีทริปกันว่าสิออกไปที่ตาดหัวเสือไปกินข้าวป่ากัน ที่เราว่าว่าต้มจนเปื่อยนี่มันบักนี่แหละ บักยืนซื้อข้าวเปียกอยู่นี่นะ นัดเจ็ดโมงมันมาเจ็ดโมงครึ่ง เปิ้นเปิ้นเปิ้นโซน่ามึงรู้แหละบักพามาซ่าเนี่ยนะนี่แหละ
หน้าคนต้ม
อ่ะเดี๋ยวพวกเขากินข้าวเปียกกินข้าวอย่างเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิซื้อเครื่องเตรียมออกไปละอ่าซึ่งว่างบออกตลาดของเรามื้อนี้แม่นออกกันผู้ละห้าสิบพัน ลองเบิ่งก่อนซื้อซี้นซื้อปลาซื้อหยังไปปิ้งกินอยู่เทิงตาดเนาะ เราจะลองใช้งบที่มีจำกัดอยู่ประมาณสามแสนนี่แหละ สิบริหารซื้อของกินไปกินอยู่ที่เลาะซื้อซี้นเนาะ เอา มันมีซี้นหมูสามชั้นบ่
หมูสามชั้นหมา
เลย
นี่ตัวลูกกับอะไร
โอ้ยอยู่หั่นเหรอ
กี่เอ้ยขายสามชั้นนี่เกียน
เออ
ซื้อห้างชิ้นงัวชิ้น
พ่อซักซ้อนให้ก็ได้
มีหมูสามชั้น
สามชั้น
เอาตัวไหนนี่
เอา
ตัดบอก
เอาจัก เอาสามชั้นโลหนึ่งบ่
เอาซีน
หึ
ซีนโลเท่าไหร่
นี่โลหนึ่งเจ็ดสิบห้า
โอ้อันดูข้างดิ
ข้างเจ็ดสิบแปด
อาจจะซื้อสามชั้นไปปิ้งบ่
สามชั้นโลเท่าไหร่
โดยอย่างเดียววะ
บ่โลนึงเท่าไหร่
โดยให้เด้อแป๊บนึง
เมื่อกี้นี่มึงถามมาอย่าง
กูถามว่าสามชั้นโลนึงเท่าไหร่เราบอกว่าโดย
แปลว่าเราเรากำลังบังคับทางอ้อมให้มึงซื้อโลหนึ่งเอาเอาสามชั้นโลฮอตโลหนึ่งหลายคนบ่
หนึ่ง ครับ
สามชั้นปิ้งกับแซ่บเหมือนกันเนาะ
แซ่บตัว
อืมปิ้งให้พร้อมเลยได้บ่
ได้ตัวกินน้ำเลยได้ตัว
<laughs>
ออกตอนจะออกเบียร์
เฮ้ย
ตอนไล่อยู่ว่าตับกระแซบเลย
ฮะ
เขาสนใจกินตับบ่
บ่มันกินบ่แซ่บ
บ่แซ่บอ่ะ
กูบ่มัก
เอาตับให้เราอีกก็ได้
เออเอาตับก็ได้ซั่นนะเอา
เอาตับบ่กินน้ำกันก่อน ตับไข่อะไรตับ
ตับโลหนึ่งสี่สิบห้า
นี่เอา
เออ
เอาตับ เราฟันแบบนี้เราตัดใจดีกว่า
เอาอย่างที่เอาดูถูก
อ่ะแล้วเฮ้ยลิ้นลิ้นหมกใส่เราดูเจ้าก็ได้ตัดซีนเหรอตัดใจไปแล้ว
ตัดแต่ซีนจะตัดใจเลย
กล้าบอกเฮ้ย บ่ดีบ่ดีให้เราเฮ้ยสำละไปแสนกีบ
ค่าเสียหายไปแสนหนึ่งจังหวะนี้มีตับอะไรก็ มีสามชั้น
เอาโลนึงก็ได้ โลห้าสิบอ่ะ โลเท่าไหร่
ห้าสิบ
ว่าแบบงานนี่ครึ่งโล
เป็นไหนนู่นนี่ทริปแรกทริปแรกก็พวกเขา
แล้วมันว่าวุ่นเลยเครื่องอันที่เอือบจังไหน
อันที่หนึ่งเรามา มากะซ่าแล้วมันบ่
แมน
เออเครื่องเครื่องเอือบกับบ่มี
แดดกระฮ้อนอีกวันนี้
แล้ววันนี้มาตลาดกับบ่ฮู้สิซื้ออย่างอีกบัดนี้
คนบูฮู้
อันที่พี่ก็คือไปห้านไปห้านงัวไปขอซื้อหมูน้องเขา
บ่หลายบ่หลายเอาถุงหนึง
ต้องมาดิดิ
อันนี้อันเท่าไหร่
เก้าแสนห้าเนี่ยอันเสี่ยวเบิร์ดนี่หว่า
ห้าพัน
สองมัดก็พอแล้ว
สามสามพัน
อ่ะสำละเงิน ซื้อมาสำนี้แล้วยังเหลือยังเหลือพวกทานพวกข้าว ออกมาจากตลาดแล้วกำลังกำลังที่เดินทางออกไปไปแวะซื้อน้ำซื้อทาน แล้วก็ซื้อพวกอ่าของบริกิจอยอย่างอีกหน่อยหนึงแล้วก็ออกไปแต่ว่าก่อนจะออกเดินทางเนาะ สิ่งสำคัญเขาขี่รถจักรก็สิก็ต้องได้ใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัย ไป ซื้อ ตุกไผ่ตุกมันก็ได้ โอ้โหเป็นได้ขี่น้ำขี่ทราย มาเมื่อกี้นี้ ใครจะมาได้ถามแม่ป้าอยู่ข้างทางเมื่อกี้นี้เราก็เลยว่าพูดว่าตัวเองหลงทาง กำลังสิกลับออกไป
ลงทาง มันจะมีบ้านกำลังสร้างหลังหนึ่งนะ
เป็นจังได
บ้านแสดงว่ากำลังสีฮอดแล้ว
อ๋อ ใกล้สิฮอดจุดหมายที่มีบ้านกำลังสร้างหลังหนึงแล้ว
ขอถามแม่ได้ว่าทางที่เป็น ทางไปตาดหัวเสือบ่ นี่ไปซื้ออ่ะ นี่ก่อน
มันต้องลงนี่แหละน้ำมันไหลลงนี่เลย
ดี ดี <laughs> มาแล้ว
นี่มาตัน
โมเมน
โอ้ย
อันนี้เป็นนันตาด มันเป็นน้ำตก
อ๋อ
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่นี่ไหม ลงเอาลงก่อน พอแล้วพอแล้วนี่แหละ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนาะเวลาเราไปเล่นไปเที่ยวน้ำป่าน้ำหยังซี้ รักษาความปลอดภัยให้ตัวเองแล้วก็เบิ่งสิ่งแวดล้อมบ่ถิ้มขี้เหงื่อชะชาย นี่เนาะความประทับใจแรกบ่มีอยู่ไสมีแต่อยู่ลาวเรานี่แหละเว้าเรื่องน้ำใจ เพิ่นเบิ่งรถให้ โอ้ ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ กำลังขนเครื่องเพื่อย่างไปหาตาดในทางหลังเราก็ขนมาตื่มเนาะทางหน้าก็ขนไปอีก ย่างไปปิกนิกอยู่ตาด ลัน
กินนี่บ่กินนี่กินนี่แล้วแล้วบ่
มาจากไหนพี่
มึงสิเล่นมุกหยังกิน
โอ้กูมีคำถามว่าเป็นอย่างก็จะจึงเอิ้นว่ามึงอยากควบ
บักหญ้าควบ
แม่น
ควบบ่หรือว่าขั่ว
มันแม่นควบก็ได้
โอ้ มันยังบ่ทันฮอดปีเนาะหญ้าขึ้นหั้น
แม่นเขาจึงมักยากควบแม่น
แม่นแล้วนี่ แล้วละ
ส่ำนี้
หัวได้บอกบัดนี้
แม่อย่างมันวะ
หัวบ่ได้ดอกบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องหยังดอกพี่
บ่ต้องเมื่อยหัวดอกเนาะ
บ่ต้องเฮ็ดหยังก็ได้บ่กูเว้าคนเดียวแล้ว
ลองเดินไม่เกี่ยว
ระวังจะลงไปตามนั่นแหละ
ระวังทางหน้าเด้อไหลลงไปลงพร้อมกันเลยด้าน
เรารักษาธรรมชาติช่วยกัน
เพราะว่านี่มันสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินี่มันต้นเบียร์ใครจะกินเบียร์ฟรีเลยมาตาม
โอ้โอ้ตายตาย
เฮ้ยใบตองก็มีให้เหลือ
แม่ เอาเอาหิ้วให้กันก่อน อันนี้แม่นเอ่อกำลังสิลงไปตัดต้นกล้วยเอาใบตองทั้งลุ่มพู้นเพื่อสิเอามาฮองนั่งฮองกินหยังต่างค่อยลงได้เฮ้ย
ทางหมื่น
ค่อยลงค่อยลง
โอ้
เอาจากต้นหนึ่งดู
เอ้ย
เดี๋ยวกลับกันลูกไปเอาตัวหน้าก่อน
บุพักเลยตัว
นี่ เฮาสิเอาถ่าน เพื่อไปกะเกียมปิ้งซี้นปิ้งอาหารของเราเนาะสิแบ่งหน้าที่กัน ผู้หนึ่งไปเกียมอาหาร ผู้หนึ่งเอ่อเบิ่งดังถ่านดังเบิ่งเกียมพื้นที่หยังซี้แหละ แบ่งหน้าที่กันไปมันจั่งแล้วไว
นี่แม่นหมู่เพื่อนที่มักสายธรรมชาติแต่ว่าธรรมชาตินั่นนะเบิ่งสภาพ มีแต่ว่าเชียนอนามัยเพื่อ เพื่อธรรมชาตินั่นแหละ ได้บอลนี้ได้เท่านี้
เออพอดีงามเอาตะแคงมาใส่บัดนี้ เกี่ยมเอา
เลยสูงอันนี้ มีดมีเสียอะไรพี่
อ่ะ ล้างลูกซีนมาแล้ว
ไปเลาะเก็บเอาอยู่หุ่น
<laughs> เก็บลูกซีน
โอ้อันนี้เก็บได้ของปลาของปลาแบบร้อย
<laughs>
เก็บของป่าได้
เปอร์เซ็นต์
โอ้โห ล้างตะแคงแบบธรรมชาติเนาะออกเบื้องหลัง วันนี้กับป้มพื้นไปเพื่ออยากได้รูปนะป้มพื้นเอากล้ามเอิก นี่ นมบักใหญ่แต่ท้องใหญ่กว่า <laughs> เออเอาแก๊สนี้ลงไปจุดได้เฮ้ย
เอาไปบี
เอาไว้วีป่ะ
หลายไปหน่อยไปไหนเขาบอกมูได้เลย โอ้นะ ใช่หลายเสียบหลาย
ใช่หลายแซ่บหลาย อันสูตรแซ่บลอยนั่น
นี่
แซ่บละลอย
สูตร
อันนี้แมันเอือบเอือบซีนได้ซีมบ่เฮ้ยเอือดบ่ทันซีมเนาะ
สูตรตัดสูบ บอ แตง อันนี้ทางคุณกูเสียบทางคุณ โอ้มันเข้ามันเข้าทางคนแม่ละกูมึงมาเสียบที่ไหน
นี่ปิ้งซีน
เจ็บ
มีอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเข้ามา มาเด้อกินเขา นี่อาหารแนวกินมื้อนี้
เอาเอา เอาให้เจ้าทีก่อนเอาให้เจ้าเจ้าเขาก่อน
เออแมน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  บ่มีแจ่วแต่ว่ามีปิ้งหมูปิ้งตับแล้วก็ปิ้งลูกชิ้นมื้อนี้
แล้วเออตอมหับรถซ่านมาสิ
ในตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่าน ไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสน อยู่บนดาวเคราะห์ ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่าน ไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่อง แสงรองน้ำลายใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ผ่าน
ได้ไหนวะ
โอ้ โอ้